Siren Head มันจะมาทำลายเสาสัญญาณโทรศัพท์ที่นี่แล้วอ่ะนั่นไง UFO มันพา Siren Head มาอีกเพียบเลย โอ้โหนั่นไงมันมาอีก โอ้โหวันนี้บรรยากาศดีมากนะครับที่นี่ มีปลาพ่นน้ำอยู่ไกลๆตรงนั้นที่กังหันน้ำด้วย ที่กังหันน้ำมีปลาพ่นน้ำด้วย อุ้ย พอดีเสียงอะไรหนวกหูมากเลยแม่กับน้องณชาอุดหูแล้ว อุดหูแล้วณชากับแม่เสียงอะไรอ่ะ แม่ว่าเสียงอะไรแม่
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้ใช่ไหมเสียงดังมากเลยใช่ไหม
เสียงดังมาก
เดี๋ยวไปหาสาเหตุก่อนนะ เอ๊ะอะไรมันทำให้เสียงดังได้พ่อยังไม่เห็นเลยเนี่ย
มากเลยอ่ะ
เสียงดังมากเลยใช่ไหมเนี่ย โอ้เสียงดังมากเลย นั่นไงพ่อเจอสาเหตุแล้วนั่น Siren Head มันจะมาทำลายเสาสัญญาณโทรศัพท์ที่นี่แล้วอ่ะ ถ้าถูกทำลายไปนะ โทรศัพท์เราต้องใช้งานไม่ได้แน่เลยอ่ะ เนี่ย แม่กับน้องณชา
นู่นนะคะ
เห็นหรือเปล่า ตัวใหญ่เลยนะ
ตัวอะไรบอกพ่อที่ตัวอะไร
Siren Head ใช่ไหม ทำยังไงดี เรามีอะไรจัดการมันได้บ้าง
เดี๋ยวจัดการได้ไหมได้ไหม
ไอ้นี่ได้ไหม จัดการมันเลยลูกมา
ไปนะคะไปเอายิงยิงจัดการมัน
โอ้ย เจอปืน bubble ณชาเข้าไป ยิงมันลูกยิงมัน
ยกมันสูงๆยกมันสูงๆโอ้โหตั้งใจเลยนะ
โอ้โห ยิงมันลูกยิงมัน โอ้โหมันโดนแน่มันโดนณชาแน่ณชายิงไปยิงไป โอ้ยิงไปลูกยิงไป ยังไงล่ะ เจอปืน bubble ณชาเข้าไปเสร็จทุกราย เย้นั่นไงมันวิ่งหนีไปแล้วใส่มันแสบตานะเพราะมันแสบตาฟอง bubble ณชานะ โอเคณชาเก่งจังเลยลูกพอแล้วลูกพอแล้วพอแล้วณชาปิดก่อนเร็ว พอแล้วพอแล้ว ปิดตรงนี้ปิดตรงนี้ปิดตรงนี้ มันไปแล้วมันไปแล้วเย่ก่อนเย่ เย่ณชาเย่ก่อนเร็วเย่ โอ้โห มันยังไม่จบเลยอะ นั่นไง UFO มันพา Siren Head มาอีกเพียบเลย โอ้โหนั่นไงมันมาอีกหลายตัวเลยนะ เราจะช่วยมันไหวไหมเนี่ยเสาสัญญาณเนี่ยโทรศัพท์เราต้องดับแน่เลย แม่กับน้องณชาสงสัยเราต้องเหนื่อยกันอีกแล้วแหละ
เอาช้าเร็วๆ
เอาเลยจัดการมันเลยลูก
ไอ้ชายยิงเป้าๆเดี๋ยวแม่ยิงม้าโพนี่
โอ้มีทั้งม้าโพนี่ มีทั้ง bubble นะ รอบนี้มันต้องสู้เราไม่ได้แน่ๆนะพ่อว่านะ ยิงไปลูกยิงไป เป็นยังไงล่ะเจ้าไซเรนเฮด เจ้าจะมากี่ตัวก็แล้วแต่เจอณชาเข้าไปจอดทุกราย เย้ siren head มันหนีไปแล้วนะมันสู้ณชาได้จริงๆนะเราปกป้องเสาสัญญาณโทรศัพท์ได้แล้วนะ เรามีอย่างนี้เรามีอินเทอร์เน็ตได้แล้วลูกเสาไม่หายแล้วลูก เย้ณชามันไปแล้วเย่เย่ก่อนแล้ว เย่เย่ bye bye มันด้วย bye bye มันก่อน ภารกิจเราสำเร็จแล้วนะ